กราบสำบายดีกราบสำบายดียามเช้าๆเนาะสบายดี FC ทุกคน กราบสวัสดีเด้อพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเนาะ สบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน คลิปนี้ป้าเม้าก็จะนำเสนอรายละเอียดเนาะรายละเอียด ที่ว่าป้าเม้าเฮ็ดเฮือนบ่าวเขมาเนาะเงินยังเหลือบ่ เนาะป้าเม้าก็สิรายละเอียด ในคลิปนี้เลยเนาะ เฉพาะตั้งแต่ว่า เงินที่ ยังมีอยู่ตอนนี้นะมีเงิน เอื้อยละไม้เนาะ มีเงินเอื้อยละไม้ แล้วก็ยังมีของเอื้อยหักเนาะแต่ว่าป้าเม้าสิปันส่วนกัน เดี๋ยวรอชมคลิปหนาเนาะของเอื้อยหัก ว่าป้าเม้าสิเอาสื่อหยัง แต่ว่าของเอื้อยละไม้นี่ป้าเม้าสิรายงานละเอียดเงินทั้งเบิดนี่เนาะ ของเอื้อยละไม้นี่งวดทำอิฐนี่เพิ่นก็ฝากมาให้นี่10,000เนาะ ก็เบิดไปแล้วเนาะ10,000งวดที่สอง เพิ่นฝากมากับเอื้อยอัมพรน่ะ2,000 บาท ส่วนของเอื้อยอัมพร ก็เอาให้เอาเพิ่มให้ค่าเหล็กของ โครงเหล็กทั้งเทิงเนาะป้าเม้าเป็นหนี้มันบ่พอเนาะก็เบิดไปแล้ว ส่วนของเอื้อยละไม้เพิ่นว่าเอาเก็บไว้ก่อนเนาะ1,000 บาท งวดที่สามเพิ่นก็ฝากมาให้อีก10,000 บาทเนาะ10,000 บาท งวดที่สี่ก็ฝากมาอีกเนาะ 3,500และจำนวน500ให้ป้าเม้า และ3,000ให้ค่าสร้างเนาะ อันนี้รายงานละเอียดให้ฟัง และเงินที่ เอามาเฮ็ดนี่งวดที่สองเนาะป้าเม้าสิรวมให้เข้าใจง่ายๆ11,000เนาะ11,000 11,000ป้าเม้าใส่จ่ายไปแล้วนี่4,900เนาะ4,900ก็สิเหลืออยู่6,100ป้าเม้าซื้อหยังแน่ป้าเม้าให้หักค่าธรรมเนียมแน่ แล้วก็อิฐบล็อกเนาะตะปูใบตัดลวดหมัดเนาะ แล้วก็เหล็กเส้นบล็อกแก้วเนาะบล็อกแก้วก็ป้าเม้าเฮ็ดแบบประหยัดก็เอา แก๊สเดียว เอากล่องเดียวใส่เฉพาะแต่ประตูใหญ่ด้านหน้าเท่านั้นเนาะ เฮาอยากให้ประหยัดแล้วก็อยากให้ดีที่สุด เนาะเฮาเฮ็ดกะ แบ่งมันปันส่วนคักแน่เนาะเพราะว่า เฮาเน้นอยากให้เฮือนน่ะ มันดีแล้วก็อยากให้ แล้วเนาะมันพอแล้วก็อยากให้แล้วเป็นบางส่วนบางอันไปหั่นนะเนาะ เงินที่เหลืออยู่นี่6,100นี่ป้าเม้ากะ เอาตามความประสงค์ของเอื้อยแล้วก็ป้าเม้ากะขีดตรงกันบานประตูหน้าต่างเนาะ แต่ว่าป้าเม้าก็เว้ากับเอื้อยไปแล้วก็ยังบ่พอเนาะบ่พอก็เป็นหยังบ่เป็นหยังเอื้อยเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวจึงคอยเพิ่มเติม ขาดเล็กๆน้อยๆเนาะ 6,100 เนาะ ป้าเม้าสั่งไปแล้วบาน แต่ว่าสิถ่าแน่เฮิงแน่เนาะ เพราะว่า ป้าเม้าสั่งนำซ่างเพิ่น ย้อนหยัง ย้อนอยากให้เพิ่นมีงานเฮ็ดเนาะ ทางซ่างประจำบ้านเฮานี่แหละ บ้านอ้อมแอ้มข้างนี่แหละเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดให้กอกๆ แกกๆ มาในครอบในครัวเพิ่นพอได้มีเงินใช้ว่าซั่นซะ แต่ฝีมือเพิ่นดีเนาะ ก็เฮาเฮ็ดมาแล้ว เฮ็ดให้พ่อเลิศ เฮ็ดให้พ่อเลิน เพิ่นเฮ็ดมางามเนาะ ดี กะคัก กะตั้งสนับสนุนอยากให้เพิ่นมีงานเฮ็ดเนาะ กะคือสิบ่ว่ากันเนาะ ซ้าแน่กะบ่เป็นหยัง แนวใดเฮาก็ต้องได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คือรายงานรายละเอียดให้ฟังเด้อ ป้าเม้ารายละเอียดให้ฟัง เงินเหลืออยู่ เงิน 11,000 เนาะ เอามาเฮ็ดอยู่ในเฮือนบ่าวเขนี่ เพราะว่าตัวค่าซ่างเฮากะจ่ายไปแล้ว ตัวส่วนให้ป้าเม้า 500 ก็เอามาแล้วเนาะ แล้วก็เหลืออยู่ 11,000 แล้วป้าเม้ากะจ่ายออกไปแล้ว 4,900 เนาะ แล้วก็เหลืออยู่ 6,100 เนาะ รายละเอียด วันนี้เฮากะสิพาไปเบิ่งไปชมทางเฮือนบ่าวเขเนาะ ว่ายังขาดตัวใดแน่ เฮาควรเฮ็ดตัวใดแน่เนาะ จำนวนเงินที่เหลือ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ก่อนสิไปกะขอจิบกาแฟจักหน่อย กินกาแฟจักหน่อยเนาะ สิได้สดชื่นเนาะ ป้าเม้าก็มีงานอีกมื้อนี้ งานเร่งเนาะ จะต้องมาหยิบผ้าอีก ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทั้งเอื้อยละไม้ เอื้อยอำพร แล้วก็เอื้อยทุกคนเนาะ ที่ให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญเนาะ ก็สิกล่าวไปแต่ละคลิปละคลิปเด้อ เพราะว่ามีส่วนร่วมอยู่ในเฮือนหลังนี้นะ หกคนเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย มีความสุขความเจริญเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งมาชมอีกเนาะ หลังจากที่ก่อแล้ว ไขหัวก่อนเด้อ พามาเบิ่งมาชม ป้าเม้าก็รายงานละเอียดไปแล้วเนาะ ส่วนล่างที่แอ้มนี่เป็นของเอื้อยละไม้เนาะ ประกอบส่วนกัน เป็นคานนี่ งบได้มาจากเอื้อยผัดเนาะ 5,000 บาท คานแล้วก็บ่มีแต่คานดอกเนาะ ก็เพิ่มเติมกันเลยในก่อในอีหยังรวมๆ กันนี่แหละเนาะ แล้วก็เอื้อยอำพรเฮา 3,000 บัดนี้เฮาก็มาเว้าตัวส่วนที่เหลือเนาะ นี่เอื้อยเพิ่นว่าขอเป็นบานประตู อ่ะ จัดไปเนาะเอื้อยเนาะ ถ้าแต่ว่าถ้าดนแน่ เพราะว่าทางป้าเม้าเองก็อยากให้ช่างเพิ่นมีงานเฮ็ดกอกๆแกกๆ พอได้มีรายได้เนาะ ก็เลยเห็นอกเห็นใจกันว่าซั่นซะ ก็เลยสั่งนำเพิ่น แถมเพิ่นก็เฮ็ดงามอีก ทั้งเบิดก็มีอยู่ 10 บานเนาะ 10 บานหน้าต่าง เพราะมันมีอยู่ห้าช่อง ห้าช่องก็ 10 บาน ส่วนว่าประตูใหญ่เนาะ บัดนี้ประตูบานนั่นแหละเนาะ มีสี่ ทางหน้านี่มันสิเป็นสอง ทางหน้านี่เป็นบานคู่เนาะ ก็สองบาน ปาด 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 <laughs> ไปเอาเห็ดเฒ่ามาแต่ทางใดนะ เอาบอกล่ำ สบายดีล่ำ ทักทายอันผู้ใหญ่เพิ่นแน่ คือได้เห็ดหลายแท้
สบายดี
<laughs> หาเห็ดบ่มาเลือกเห็ดอยู่บ่ เออ เขามัวแต่ไปเหมาเห็ดปวก
เห็ดปวก
เอาไปล้างหนึ่งล่ำ เอาไปล้างหนึ่ง เห็ดเฒ่าน่ะแซ่บคือเก่า บัดนี้กะมาเว้าเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง บานทั้งเบิดนี่มีสี่บานประตูนี่เนาะ บานประตูใหญ่ ทางออก แล้วก็ห้องนอน แล้วก็ประตูหน้าบ้านเนาะ เป็นสี่บาน แล้วก็บานหน้าต่างนะ 10 เนาะ ก็ราคาก็ 7,500 เนาะ 7,500 เป็นราคาแบบกันเองกันเอง ลดเรียบร้อยเนาะ ปกติเพิ่นขายก็สิ 1,200 พุ้นละเนาะ บานหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ขอกันไปเนาะ รวมๆกันเบิดนะ 7,500 เนาะ เฉพาะบาน บ่เกี่ยวอุปกรณ์เนาะ เอาเฉพาะบานก่อน แต่นี่ก็บ่พอเนาะ บ่พอ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นสิเพิ่มเติมให้ มันบ่พอกะเนาะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นสัดส่วนไปเลย ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเด้อ เอื้อยละไม้เนาะ ที่เมตตาปราณีพวกเฮา เมตตาป้าเม้าที่เป็นสะพานบุญเนาะ เฮ็ดหยังก็ประสบผลสำเร็จก็ย้อนว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ และช่วยเหลือตลอดมา บัดนี้หันไปเบิ่งทางเทิงเนาะ ทางเทิงกะ โตที่สิต้องเฮ็ดก็คือ กันสาดเนาะ กันสาด อันนี้สิ่งที่สิต้องเฮ็ดอีกเนาะ อันนี้กันสาด ก็ติดตามเบิ่งเนาะ ตามคลิป ป้าเม้าก็สิรายงานไปแต่ละคลิป สิได้ฟังเข้าใจง่าย ว่าได้งบมาจากไส และเป็นของส่วนนี้เป็นของไผ ส่วนนี้เป็นของไผที่เขามาซอยเนาะ จั่งสิได้ฟังเข้าใจง่ายเนาะ อันนี้ป้าเม้ารายงานไปแล้ว คานนี่เป็นของเอื้อยพัดเนาะ เพราะว่าป้าเม้าได้มาจากเอื้อยพัดเนาะ มาซอย มาจากอิตาลี คานเนาะ ต่อมาก็เป็นแอ้มฝา เอื้อยอำพรเพิ่นก็เป็นปูนเนาะ เพิ่มเติมเป็นปูน กับเอื้อยละไม้เนาะ เป็นอิฐบล็อก เพิ่มเติมควบคู่กันไปเลยเนาะ เอื้อยอำพรกับเอื้อยละไม้ กะเบิดไปแล้วเนาะ งบงวดทำอิฐ ที่มันยังค้างยังเหลืออยู่นี่คืองวดที่ 2 เนาะ งวดที่ 2 เหลือ 6,100 เนาะ แต่สิป้าเม้าก็สิไว้จ่ายค่าบ้านพู้นแหละเนาะ เงินก็สิบ่ไปไสดอก อยู่นำป้าเม้านี่แหละ ถ้าบ้านมามื้อใดป้าเม้าก็จ่ายมื้อนั้นเนาะ อันนี้พาเบิ่งพาชม แล้วก็รายละเอียดเนาะ เฉพาะทางนอกนี่สิบ่พาเอาเฮ็ด เพราะว่ามันบ่ได้จำเป็นปานใดอยู่ทางนอก เฮาบ่ได้มาอยู่ดอกเนาะ มันมีจั่งเฮ็ด มื้อหน้ามื้อในจั่งเฮ็ดเนาะ เฮาเอาเฉพาะว่าหม่องสิอยู่ก่อน ตัวในก่อนเนาะ ส่วนเจ้าของเพิ่นเองเด้ บางคนก็สิ มันบ่เห็นเจ้าของเนาะ เจ้าของอยู่เมืองไทยทำงาน และเพิ่นก็ยังเป็นหนี้ค่าสร้างอยู่ สร้างโครงเหล็กเนาะ ทางเทิง ยังเป็นหนี้อยู่เนาะ 11,000 11,100 ก็ฟังเบิ่งสิ้นเดือนเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเด้อ ที่บ่ปะบ่ถิ่มเนาะ ที่เบิ่งแยงมาตลอด สุกยู้ สุกยู้คนสู้ชีวิตทำมาหากินเนาะ ให้มีหม่องอยู่อาศัย ป้าเม้ากะยินดีแล้วก็ดีใจเนาะ ที่ได้เป็นสะพานบุญแล้วก็ประสบผลสำเร็จไปแล้วเนาะ สองขั้นเลยได้ ขั้นที่ 1 ก็คือยกโครงเนาะ มันบ่แม่นติ บ่แม่น ขั้นที่ 1 ก็ตั้งแต่ยกเสา <laughs> โอ้ย เว้าผิด ขั้นที่ 1 ก็ยกเสาขึ้น ขั้นที่ 2 ก็ใส่โครงเนาะ ใส่โครงแล้วก็มาเทคาน โอ้ หลายขั้นเติบเด้นี่ สำเร็จไปหลายขั้นเนาะ ใกล้สิเสร็จแล้วละ จั่งใดก็ดีอกดีใจ เอาคลิปนี้ก็สิให้เบิ่งให้ชมเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้า จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ได้ทำคลิปต่อๆ ไป เป็นกำลังใจให้ป้าเม้าแน่เนาะ ป้าเม้าสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากติดตามชมคลิปหน้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สบายดี สบาย